สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี สำหรับ อี พี นี้ก็ แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็มาลงเลข ที่ไม่น่าลงทุนที่สามตัวบนให้พี่ๆน้องๆนะครับผม เอาไปตัดนะครับใครมีเลขเยอะ หลายหางนะครับชุดนี้ น่าจะดับผ่านเอาอยู่นะครับผมอันนี้ก็ทำรวบๆนะครับไม่ได้ คัดพิเศษอะไรมากมายนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับ มี เอฟ ซี ขอมานะครับก็เลยรีบทำให้ลงให้นะครับแต่ก็มั่นใจนะครับว่างวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เลขดับสิบห้าหางสูตรนี้น่าจะดับผ่านเอาอยู่นะครับผม ก็จะมีศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เอาใหม่นะครับผมศูนย์ สอง หก ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก เจ็ด สอง หก แปด สอง เจ็ด แปด สาม สาม แปด สาม สาม เก้า สาม แปด เก้า สี่ หก แปด สี่ เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด แปดนะครับดับสามตัวบนไปกลับนะครับผม ก็พรุ่งนี้หวยออกแล้วนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับ แอดหนึ่งยังไม่ได้ส่งมาให้นะครับถ้าเขาส่งมาให้เดี๋ยวผมจะรีบลงให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรวยยกห้องยกกลุ่มกันนะครับอย่าลืมเลขเด่นนะครับศูนย์กับเจ็ดนะครับศูนย์กับเจ็ดก็สูตรก็ลงให้นะครับคลิปเก่านะครับไปย้อนดูกันได้นะครับ สำหรับงวดวันที่สิบหก สอง เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับให้เลขเด่นบนล่างศูนย์กับเจ็ดนะครับผม สูตรนี้เข้ามาแล้วสิบหก สิบเจ็ดงวดติดๆนะครับผมอย่าลืมนะครับติดเลขศูนย์เลขเจ็ดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างนะครับ ท่านทิ้งไม่ได้จริงๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม